สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับ Titoni นะครับเปิดตัว Master Series สีใหม่นะครับ วันนี้เราจะไปดูกันทั้ง สอง สีเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับจะเป็นตัว Master Series ในสีของตัว Blue Sunray นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะหน้าตาของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับตัวเดิมเนี่ยที่เราเคยดูรีวิวไปแล้วเนี่ยในส่วนของตัวชุดเข็มนะครับ ก็ชุดเข็มตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับพื้นหน้าปัดนะครับ ซึ่งให้กลิ่นอายของความที่มันเป็นนาฬิกา luxury เนี่ยมันจะมีมากยิ่งขึ้น แล้วก็การอ่านค่าเวลาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอ่านค่าง่าย มันเนียนตามากขึ้นนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ใครที่ไม่รู้จักแบรนด์ Titoni เนี่ย คือ Titoni เนี่ยมันเป็นแบรนด์สัญชาติสวิสนะครับที่มีชื่อเสียงมายาวนานแล้วนะครับ ก็ตัวชูโรงของเขาก็จะเป็นพวกตัว Cosmo King Cosmo Queen หรืออาจจะเป็นตัว Seascoper ในอดีตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าพูดถึงใน Seascoper ก็ตอนนี้ก็ของขาดตลาดนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาดูจะไม่ได้ดู Seascoper เราจะมาดูตัว Master Series สีใหม่นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Blue Sunray ตัวนี้นะครับ กับตัว Grey Sunray ตัวนี้นะครับ ที่ทำออกมาชุดเข็มเนี่ยจะเป็นชุดเข็มสีเดียวกับตัวในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ก็ให้ feeling กลิ่นอายของเป็นนาฬิกาเดรสแนว luxury มาเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขีดต่างๆ ตัวขอบต่างๆเนี่ยก็จะทำออกมาล้อกับตัวขีดนะครับ ซึ่งดูหรูหราแล้วก็ดูสวยงามยิ่งกว่าเดิม ก็ Master Series เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่อเนกประสงค์จริงๆ ไม่ว่าเราจะใส่ทำงานทั่วไปนะครับ หรือจะใส่ออกงาน จะใส่โชว์ไลฟ์สไตล์ที่แบบต้องการความเบาสบายความเรียบง่าย แล้วก็ความที่มันไม่ค่อยตามกระแส ไม่ค่อยตามรุ่น ไม่ค่อยตามยุคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Titoni Master Series เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว case size นะครับ ตัวนี้นะครับ case size ก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในไซส์ สี่สิบเอ็ด lug to lug อยู่ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ อะไรต่างๆขึ้นให้ตามนี้หมดนะครับ เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ตัวนี้มาในในเฉดสีใหม่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตได้เลยว่าจากชุดเข็มที่เขาทำออกมาเป็นสีเดียวกับตัวหน้าปัดเนี่ย มันมีกลิ่นอายของความที่มันเป็นเล่น texture แบบด้าน ให้มันตัดกับตัวพื้นหน้าปัดที่เป็นออกแบบเงาเงามันๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นการผสมผสานระหว่างสีกับตัวพื้นผิวได้อย่างค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นะ ก็ดูเหมือนแบบเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ใน พื้นฐานพอสมควรเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากสุดก็คือหน้าตาของเขาเนี่ยมันเคลียร์ชัดสุดนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องโครโนมิเตอร์ด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นตอบโจทย์ในเรื่องของเป็นนาฬิกาที่เราจะสามารถใส่ได้ทุกวันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ทุกวันนะครับ การไม่ต้องมาหยิบตั้งเวลาบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะได้มาตรฐานเดียวกับตัว ซี โอ เอส ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบรับรองก็มีให้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ใครที่ต้องการนาฬิกาแบบใส่ทุกวันลุคหรูหน่อยออกงานด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้จะหยิบเรือนไหนดีเนี่ย Titoni Master Series เนี่ยเป็นหนึ่งเรือนที่ ลูกค้านะครับทั่วโลกเนี่ยผมไปดูในคลิปหลายๆคลิปนะก็ Master Series เนี่ยก็มีแบบโอ้โหแบบคนนิยมชอบมากเลยนะในโซนยุโรปก็ถือว่าชอบในเมืองจีนนี่บอกได้เลยว่าก็กระแสแรงเหมือนกันนะครับบ้านเราเนี่ยผมพยายามจะแนะนำตัวแบรนด์ Titoni เนี่ยให้มันเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากหยิบมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะมันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เก่าแก่แล้วก็ประสิทธิภาพดีนะครับบางเครื่องบางรุ่นเนี่ยก็ยังมีเครื่อง in-house ของเป็นของตัวเองนะครับคือไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็นในสีของตัวของตัว Blue Sunray นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีมิติชัดเจนนะเพื่อนลองสังเกตในส่วนของตัวขอบตัวกระจกที่เป็นแบบ box sapphire เนี่ย box sapphire ก็คือว่าเวลาเรามองตัวด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นความโค้งนูนของตัวกระจกแต่เราจะไม่เห็นแสงสะท้อนหรือว่าการตัดที่มันจะไปพาดบังตัวหน้าตาที่เราจะทำให้แบบเรามองไม่ชัดนะครับซึ่งเนี่ยเป็นการตัดแสงที่ค่อนข้างได้ดีมากโดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะกล้าพอสมควรนะครับในการทำตัวกระจกที่ออกมาเป็นแบบโค้งเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการการทำกระจกแบบโค้งกับแบบแฟลตตรงหรือว่าแบบเรียบเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าแบบตรงเนี่ยมันจะได้เปรียบในเรื่องของความใสความเคลียร์นะครับถ้าเราสังเกตดูในนาฬิกาหลายๆรุ่นนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาแบบจำพวกแบบต้องการหน้าใสจริงๆจัดๆจริงๆอย่างพวกดำน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นกระจกแบบเรียบทั้งหมดเราจะไม่ค่อยเห็นนาฬิกาแบบดำน้ำที่เป็นกระจกโค้งนะครับอย่างเรือนนี้ไม่ใช่ดำน้ำเขาก็ทำออกมาเป็นกระจกโค้งก็ยังพอได้นะครับแล้วก็ทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันถูกยกดูชูขึ้นดูชัดขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Master Series นะครับในส่วนของตัวอ่าอ่าโครโนอะไรเงี้ยก็ชัดเจนหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการโชว์ว่าเป็น Swiss Made อย่างชัดเจนนะครับตัวหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของตัวเม็ดมะยมนะครับก็ทำออกมาเป็นเม็ดเนี่ยที่ทำออกมาเป็นรูปดอกบัวแล้วก็จะมีเม็ดทับทิมสีเขียวนะครับอยู่ในในส่วนของตัวเม็ดมะยมด้วยนะครับตัวสายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสายแบบขัดเงาแล้วก็เล่นข้อกลางเป็นคล้ายๆเป็นเป็นข้อแบบเล่นแสงนะครับเป็นข้อโซ่สองข้างคู่กันนะครับก็ทำออกมาพร้อมกับตัวบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับเป็นแบบบีบสองชั้นนะครับก็ให้ feeling เป็นนาฬิกาที่แบบแนวเดรสละอย่างชัดเจนนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นการโชว์กลไกอย่างสวยมากของเครื่องของทาง Titoni นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องด้วย เอส ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็น ซี โอ เอส ซี นะครับอย่างที่บอกนะครับซึ่งเครื่องของทาง Titoni เนี่ยคือแจ่มมากแล้วก็ดีมากนะครับใครที่ชอบกลไกการทำงานเยอะๆหรือว่าอยากได้เครื่องที่มันโชว์ฝาหลังเจ๋งๆสักเรือนหนึ่งเนี่ย Master Series เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Blue Sunray นะครับต่อมานะครับเป็นตัวของสีเทากันบ้างสีเทาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ของเขานะเราจะไม่ค่อยเคยเห็นนาฬิกาเดรสที่ทำออกมาเป็นสีเทาแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะตัวชุดเข็มด้วยเนี่ยที่ทำออกมาเป็นแบบสีพื้นเดียวกับตัวหน้าปัดเนี่ยก็ให้ feeling เป็นแบบนาฬิกาเหมือนแบบออกแนวหรูแบบเรียบๆแบบมืดๆนิดนึงนะครับคือสีเทาเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันจะมองเป็นแบบสว่างก็ได้บางคนจะมองเป็นมืดก็ได้นะครับแต่ตัวเนี้ยจะออกเป็นแบบ สีเทาออกสว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวขีดตัวเข็มต่างๆเนี่ยก็ยังชัดเจนในพื้นสีเทาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหน้าสีเทาที่ผมรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ผมชอบการดีไซน์ในส่วนของตัวชุดเข็มกับตัว สีเขามากเลยครับ เพราะว่ามันมันจัดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทางตัวใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องวันที่เนี่ยตัวกระจกอะไรต่างๆเนี่ยคืองานเขาเนียนจริงๆ ไม่ว่าในส่วนของหน้าปัดดูเหมือนมันทำง่ายๆนะครับ ดูเหมือนมันไม่มีอะไรแต่พอเราดูใน detail ตัวหน้าปัดแล้วเนี่ยโหเราสัมผัสได้เลยว่านาฬิกาเนี่ยเออมันมันดีจริงมันมันงานเนี้ยบจริงๆนะครับ คือเรียบง่ายก็จริงแต่มันต้องดูเนี้ยบด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะ ตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่เราเคยดูไปนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยมันจะเป็นการปัดแบบเงาทั้งหมดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสู้แสงพอสมควรเลยนะครับ ใครที่ต้องการแบบนาฬิกาสู้แสงจัดๆใส่แล้วแบบสวยอะ่ะแบบมีคนมองหรือว่าอาจจะแบบเป็นนาฬิกา everyday look แบบใส่ประจำทุกวันเนี่ยการที่เราจะหารุ่นหน้าตาที่มันไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่ หรือว่าเรือนที่มันเดินตรงจริงๆเนี่ยผมว่ามันมีน้อยในตลาดนะครับ Master Series ก็เป็นหนึ่งใน choice ที่เรา น่าจะเลือกกันเพราะว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ราคาป้ายของเขามาเหมือนกันนะ หกหมื่นสี่พัน เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยสีนะครับตัวหน้าปัดเฉดสีอะไรเท่านี้แหละนะครับที่มันแตกต่างกันนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่ชอบใน Titoni เนี่ยลองสอบถามมาว่ามันมีหลากหลายรุ่นมากนะครับ โดยเฉพาะ Master Series เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีเทา สีขาว สีดำนะครับ รวมถึงเฉดสีใหม่โดยสีเทากับสีน้ำเงินนี้ด้วยนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบอะไรเรียบๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจนาฬิกา Titoni รุ่นไหนนะครับ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบรนด์นี้ก็สามารถสอบถามได้ท้ายคลิปนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากโทรมาก็โทรมาได้เลยนะครับ เก้าโมงถึงสี่โมงนะครับ เวลาทำการของร้านเนาะ ก็ยังไงก็ติดต่อกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ฝากติชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจของผมเนาะ แล้วก็เป็นการปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ